ดอกก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใด โอ้ ดอกนี่แหม ไข่ตุปุอยู่ พี่น้อยมาทางพี่น้อย มื้อนี้มากับไอ้น้อย ดอกกำลังงามๆ นี่ เจ้าต้องมาจ้องมาเคลียร์ทางข้างฝั่งสิ หมู่เพิ่นมาหาออกไปรอบหนึ่งแล้ว เขาเจ้าบ่ได้เด้ โอ้ย พี่ไอ้น้อยมาทางพี่ ไอ้น้อย ไอ้น้อยมาทางพี่ ดอกกำลังเกิดขึ้นงามๆ โอ้ย เงานี่แหม สามดอกเลย ต้องเคลียร์ดีๆ มันอยู่ใต้ใบไม้ น้อยๆ แน่ๆ ส่ำนี้ค่ะมันเกิด คนเห็นมันก็บ่ใหญ่ โอ้ ขายาวคักนี่ งามเด้ ฮะ เจ้าได้บ่ เอามือเคลียร์ลงเคลียร์ย่านขี้เข็บ ตัวนี้เห็ดดูหม้อ ไข่เห็ดดูหม้อ โอ้ พี่ นี่ พี่ไข่หนึ่ง เออ โอ้ย น้ำ โอ้ย พี่ ปาด พี่ พี่ สอง สาม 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 สามดอกเลย นี่ พี่ดอกหนึ่ง มีอีกบ่ เออ โอ้ย น้ำ เอามือจกเอาโลด อันนี้เป็นเห็ดอันยูคา เห็ดยูคา แต่ว่าชนิดนี้สิบ่ขม โอ้ พี่ดอกหนึ่ง โอ้ย เอามีดเขี่ยถืก โอ้ย นั่น ใช่ๆ ล่ะ พี่ พี่ โอ้ เขี่ยอัน พุ้นน่ะ โอ้ หลายไข่อยู่นี่ พี่ ไข่หนึ่ง อยู่ในพี่ ตัวนี้ไข่น้อย กำลังเกิด แค่ขาเลย เขี่ยหลุดหัวหนึ่งไปทางไหนบุ พี่ โอ้ย อยู่ในป่าเพิ่นดอกงามงาม แม่น เอาได้เอาถึงบ่น้อนี่เนาะ เอาขาเกี่ยวเถาวัลย์ไว้ อ๋อ ดอกงามเลย กำลังสิย่างกายไป โอ้ น่ะ ดอกงามเลยตัวนี้ เพิ่นน่ะไอ้น้อย นี่ดอกนี้กำลังงามเลย โอ้ หาเคลียร์หมู่มันหน่อยๆ อ่ะ ใส่ถุงอยู่ไส โอ้ นี่ มันนี่บ่มั่นใจอัน ก็เลยบ่ได้เอากระตามา มาจอบเบิ่งว่ามันสิออกบ่